แต่ฮอร์โมนที่ทำให้เรามีอารมณ์ทางเพศสะกิดแล้วตื่นสะกิดแล้ว เอ็กซ์ เอ็กซ์ ได้ก็คือฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนค่ะ การคุมกำเนิดที่ใช้ฮอร์โมน ถ้าหากว่าคุมกำเนิดมาเป็นเวลานานทำให้ระดับฮอร์โมนทั้งเทสโทสเตอโรนและเอสโตรเจนในร่างกายเนี่ยลดลง สี่สาเหตุที่ทำให้สาวๆไร้อารมณ์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่จ๋าไขปัญหาน้องสาวค่ะ สาวๆคนไหนเคยมีอาการแบบนี้บ้างคะ รักแฟนนะ รักเหมือนเดิมนั่นแหละ รักเท่าเดิมด้วย ไม่ได้เบื่อแฟนด้วย แล้วก็ไม่ได้มี something กับใคร ไม่ได้นอกใจ ไม่ได้มีกิ๊กมีกั๊กอะไร แต่เวลาแฟนขอขึ้นเตียงขอ เอ็กซ์ เอ็กซ์ ด้วยเนี่ย มันไม่มีอารมณ์ค่ะ มันไม่อยากทำ มันเบื่อ ใครเคยเป็นแบบนี้บ้าง อ่ะ คอมเมนต์มาเลยค่ะ ใครเคยมีอาการแบบนี้ รักแฟนเหมือนเดิม รักเท่าเดิม ไม่ได้นอกใจแฟน ไม่ได้มีใคร ไม่ได้ไปเผื่อใจให้ใคร แต่เวลาแฟนชวนทำกิจกรรมแล้วมันไม่มีอารมณ์ มันไม่อยากทำ มันเบื่อ มันเป็นเพราะอะไร มาหาคำตอบกันค่ะ สาเหตุที่มันทำให้สาวๆนะคะ ไร้อารมณ์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ ชวนขึ้นเตียงแล้วไม่อยากทำ ไม่มีอารมณ์อยากจะทำ มันก็เกิดขึ้นจากสี่สาเหตุดังต่อไปนี้ค่ะ ซึ่งมันต้องแก้ไขนะคะ อย่าทำเป็นเล่นไปนะ อย่าล้อเล่นนะคะ ปัญหาเรื่องอารมณ์การกับการทำกิจกรรมบนเตียงเนี่ย ถ้ามีปัญหาแล้วไม่แก้ไขหลายๆคู่นะคะ มีปัญหาความสัมพันธ์ถึงกับทำให้ครอบครัวแตกแยกได้เลยนะคะ หนึ่งก็คือมาจากการที่ระดับฮอร์โมนเพศในร่างกายมันต่ำลง ต่ำลงผิดปกติในร่างกายของเรานะคะ ทั้งผู้หญิงและผู้ชายเนี่ย มันจะมีฮอร์โมนเพศอยู่สองตัว ในผู้หญิงจะมีเอสโตรเจนเยอะ ในผู้ชายจะมีเทสโทสเตอโรนเยอะ แต่ผู้หญิงก็มีเทสโทสเตอโรนเหมือนกัน ฮอร์โมนเอสโตรเจนนะคะ มันเป็นฮอร์โมนที่ทำให้ผู้หญิงมีลักษณะของความเป็นผู้หญิง มีผิวพรรณที่เนียนละเอียด มีเต้านม มีสะโพกผายทำให้มีน้ำหล่อลื่นในช่องคลอด ทำให้เราเนี่ยตกไข่ แล้วก็มีประจำเดือน แต่ฮอร์โมนที่ทำให้เรามีอารมณ์ทางเพศ สะกิดแล้วตื่น สะกิดแล้ว เอ็กซ์ เอ็กซ์ ได้ก็คือฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนในร่างกายต่ำผิดปกติ ก็จะทำให้ความรู้สึกความต้องการ อารมณ์ทางเพศของคุณลดลง ซึ่งสาเหตุหนึ่งเลยนะคะ ที่พบได้บ่อยๆ ที่ทำให้ผู้หญิงเกิดความรู้สึกเบื่อหน่ายการมีกิจกรรมบนเตียง เนื่องจากฮอร์โมนเพศมันลดลง ก็คือการคุมกำเนิดที่ใช้ฮอร์โมน ถ้าหากว่าคุมกำเนิดมาเป็นเวลานาน ทำให้ระดับฮอร์โมนทั้งเทสโทสเตอโรนและเอสโตรเจนในร่างกายเนี่ยลดลง สอง เกิดจากความผิดปกติของหลอดเลือด การไหลเวียนของเลือดนะคะ การทำงานของหลอดเลือด เลือดที่ไหลเวียนได้ดี ไหล flow ดีนะคะเป็นส่วนประกอบสำคัญมากที่ทำให้การมีกิจกรรมทางเพศหรืออารมณ์ทางเพศนั้นดีนะคะ ถ้าหากว่าเลือดไหลเวียนได้ไม่ดี เลือดก็จะไหลเวียนไปเลี้ยงบริเวณอวัยวะสืบพันธุ์ได้ไม่ดี ทำให้ความรู้สึกบริเวณนั้นมันก็จะน้อยลงไปด้วย คนที่เป็นผู้ป่วยโรคเรื้อรังนะคะ โดยเฉพาะโรคเบาหวาน มันจะทำให้หลอดเลือดตีบ หลอดเลือดส่วนปลายเนี่ย โดยเฉพาะหลอดเลือดส่วนปลายมันจะตีบ น้ำตาลมันไปเกาะ เลือดไหลเวียนได้ไม่สะดวก มีภาวะเลือดหนืด ผู้ป่วยที่เป็นโรคเรื้อรังต่างๆนะคะ ความรู้สึกความต้องการทางเพศมันจะลดลงลดลงเรื่อยๆ ยิ่งเป็นโรคเรื้อรังนานๆ เป็นหลายๆปี ความรู้สึกทางเพศมันก็จะยิ่งลดลง ไม่ว่าจะเป็นทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชาย ส่วนหนึ่งมันก็มาจากการที่หลอดเลือดมันทำงานได้ไม่ดี เลือดไหลเวียนได้ไม่สะดวก เลือดไหลไปเลี้ยงอวัยวะส่วนต่างๆได้ไม่ดีนะคะ โดยเฉพาะอวัยวะที่อยู่ส่วนปลายๆ ยิ่งบริเวณอวัยวะเพศเนี่ย หลอดเลือดบริเวณนั้นมันจะยิ่งเล็กนะคะ ถ้าเลือดไหลเวียนไปเลี้ยงได้ไม่เพียงพอ เลือดไหลไปไหลมาได้ไม่ดี อวัยวะเพศนะคะ มันก็ถูกกระตุ้นได้น้อยลง จึงทำให้ความรู้สึกความต้องการมันน้อยลงค่ะ สามค่ะ เกิดความผิดปกติของเส้นประสาท เวลาเราจะมีอารมณ์ความต้องการเนี่ย มันก็มาจากการถูกกระตุ้น ไม่ว่าจะเป็นการกระตุ้นทางด้านร่างกายภายนอก หรือกระตุ้นทางด้านความรู้สึก เส้นประสาทนะคะ เป็นอีกหนึ่งอวัยวะที่สำคัญมาก ที่ทำให้ความรู้สึกของเรานั้นถูกส่งไปยังสมอง เราก็จะมีความรู้สึกกลับมานะคะ ว่าเราอยากจะทำอะไร มีความรู้สึกตื่นเต้นเร้าใจ ตอนนี้รู้สึกอย่างไร ถ้าหากว่าเส้นประสาทที่ไปเลี้ยงอวัยวะส่วนต่างๆ ทำงานได้ไม่ดี หรือส่งกระแสประสาทได้ไม่ดีนะคะ ความรู้สึกมันก็จะลดลงไปด้วย ส่วนใหญ่แล้วคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องเส้นประสาทก็มาจากโรคเรื้อรัง ซึ่งโรคยอดฮิตนะคะ ก็หนีไม่พ้นโรคเบาหวาน โรคเบาหวานจะทำให้เส้นประสาทต่างๆ รับความรู้สึกได้น้อยลง เพราะว่าน้ำตาลไปเกาะอยู่ตามปลายประสาท หรืออาจจะมีปัญหาเส้นประสาทเสื่อมนะคะ อาจจะเกิดจากการขาดวิตามินแร่ธาตุบางตัว เช่นขาดวิตามิน บี สอง บี หก หรือ บี สิบสอง หรืออาจจะเกิดจากการบาดเจ็บของเส้นประสาทส่วนล่าง และสี่นะคะ ที่เป็นปัญหาทำให้ไม่มีอารมณ์ทางเพศก็คือปัญหาเกิดจากด้านจิตใจ สาเหตุจากด้านจิตใจก็ไม่แพ้ทางด้านร่างกายค่ะ ร่างกายพร้อมแต่จิตใจไม่พร้อม ร่างกายแข็งแรงดี แต่จิตใจไม่อยากทำ ไม่มีกระจิตกระใจที่จะทำนะคะ ก็ไม่สามารถปฏิบัติกิจได้ สาวๆบางคนอาจจะเจอเหตุการณ์ที่ไม่ดีนะคะ ฝังใจเกี่ยวกับการมีเพศสัมพันธ์ อาจจะเคยมีเพศสัมพันธ์ที่ไม่แฮปปี้ มีแล้วรู้สึกมันไม่มีความสุข มีแล้วรู้สึกมันไม่ชอบ แบบนี้มันไม่อยากทำ พอจะทำอีกมันก็รู้สึกว่ามันไม่โอเคอ่ะ มันไม่อยากทำอ่ะ ทำแล้วมันก็เหมือนเดิม หรือบางคนอาจจะเกิดจากมีความเครียดสะสม เครียดเรื่องงาน เรื่องครอบครัว เรื่องลูก เรื่องการหาเงิน ความเครียดเป็นอีกหนึ่งสาเหตุสำคัญเลยที่ทำให้ความรู้สึกความต้องการทางเพศลดลง ลองคิดดูนะคะ เวลาตอนไหนที่เราเหนื่อยมากๆ เครียดเรื่องงาน เรื่องอะไรก็แล้วแต่ ใครจะมามีอารมณ์ที่อยากจะทำกิจกรรมบนเตียง หรือบางคนนะคะ อาจจะมีความรู้สึกไม่มั่นใจในรูปร่างของตัวเอง บางคนอาจจะรู้สึกว่า อืม ฉันไม่สวย รูปร่างฉันไม่ดี ฉันอ้วน ฉันน้ำหนักเยอะ ฉันหน้าอกเล็ก หน้าอกแบน น้องสาวฉันไม่สวย ฉันไม่ขาว ฉันไม่เนียน ทำให้รู้สึกไม่มั่นใจในรูปร่างของตัวเอง ก็เลยทำให้หลีกเลี่ยงการมีกิจกรรมบนเตียง ถ้าบ้านไหนครอบครัวไหนกำลังเจอกับปัญหา ฝ่ายหญิงไม่มีอารมณ์นะคะ ไม่อยากทำกิจกรรมบนเตียงนะคะ อย่าปล่อยทิ้งไว้ อย่าละเลยนะคะ ถ้าปัญหามันสะสมแล้วไม่ได้รับการแก้ไขนานๆไป อาจจะทำให้เกิดปัญหาใหญ่ เกิดปัญหาความสัมพันธ์ในครอบครัว ครอบครัวแตกแยกได้เลยนะคะ วิธีแก้ไขนะคะ หนึ่ง ถ้าสาเหตุมาจากระดับฮอร์โมนเพศที่ผิดปกติ เราก็ต้องมาแก้กันที่ต้นเหตุ โดยการปรับสมดุลฮอร์โมนในร่างกายค่ะ การปรับสมดุลฮอร์โมนในร่างกายนะคะ ก็มีทั้งจากวิธีธรรมชาติ ทำด้วยตัวเองก็ได้นะคะถ้ายังไม่อยากพึ่งหมอ ยังไม่อยากใช้ฮอร์โมนทางการแพทย์ เราอาจจะดูแลสุขภาพด้วยตัวเราเอง ปรับสมดุลฮอร์โมนในร่างกายด้วยตัวเราเอง มันก็จะมีอาหารที่ช่วยในการปรับฮอร์โมน ช่วยเสริมฮอร์โมนนะคะ ก็คืออาหารที่ให้ฮอร์โมนตามธรรมชาติ อย่างที่แม่จ๋าบอกนะคะว่าฮอร์โมนตัวที่ทำให้เรามีความรู้สึกทางเพศมากขึ้นนั่นก็คือฮอร์โมนเทสโทสเตอโรน ซึ่งฮอร์โมนตัวนี้นะคะ มันอาศัยกล้ามเนื้อของเราค่ะ ในการสร้างฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนลองสังเกตนะคะ คุณผู้ชายคนไหนที่แบบ ร่างกายแข็งแรง มีซิกแพค มีกล้ามเนื้อเยอะๆ ผู้ชายคนนั้นจะเซ็กดี ทำได้นาน มีเซ็กได้นาน มันไม่ใช่เพราะว่าเขาสุขภาพแข็งแรงอย่างเดียวนะคะ แต่ฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนซึ่งเป็นตัวกระตุ้นอารมณ์ทางเพศเนี่ย มันสร้างจากกล้ามเนื้อของเราค่ะ เพราะฉะนั้นในผู้หญิงเองก็เหมือนกัน ถ้าเราอยากให้ตัวเองนะคะ มีความรู้สึกทางเพศมากขึ้น ทำกิจกรรมทำกิจกรรมบนเตียงได้ดีมากขึ้น ออกกำลังกาย สร้างกล้ามเนื้อให้ตัวเองค่ะ อย่าปล่อยให้ตัวเองอ้วนฉุมากเกินไป การที่ในร่างกายมีมวลไขมันมาก มันจะทำให้ร่างกายผลิตฮอร์โมนเอสโตรเจน หรือฮอร์โมนเพศหญิงออกมามาก แต่ฮอร์โมนเทสโทสเตอโรน ซึ่งเป็นฮอร์โมนกระตุ้นความรู้สึกทางเพศเนี่ย หรือฮอร์โมนเพศชายเนี่ย มันต้องอาศัยกล้ามเนื้อในการผลิต เพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้หญิงคนไหนอยากจะ เอ็กซ์ เอ็กซ์ ได้ดีนะคะ ออกกำลังกายสร้างกล้ามเนื้อให้กับตัวเองค่ะ ประเภทการออกกำลังกายที่ช่วยในการสร้างกล้ามเนื้อนั่นก็คือ weight training เวลาเรามีกล้ามเนื้อนอกจากจะทำให้เรามีฮอร์โมนเพศเยอะแล้วนะคะ มันยังทำให้เรารู้สึกมั่นใจในตัวเอง รักในรูปร่างตัวเอง รู้สึก ภูมิใจในรูปร่างตัวเอง มั่นใจในรูปร่างตัวเอง ฉันสวย ฉันเซ็กซี่ ฉันหุ่นดี เวลามีกิจกรรมบนเตียงเนี่ย เราก็จะมั่นใจมากขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ปรับสมดุลฮอร์โมน เพิ่มฮอร์โมนเพศชาย หรือฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนให้กับตัวเองด้วยการออกกำลังกาย สร้างกล้ามเนื้อ เพื่อให้ร่างกายมีฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนมากขึ้น หรือถ้าหากว่าใครนะคะขาดฮอร์โมนเพศอย่างมาก อันนี้ก็ต้องปรึกษาหมอ อย่าไปซื้อฮอร์โมนมากินเองเด็ดขาดเลยนะคะ ไม่แนะนำเลยนะคะ อันนี้อันตรายค่ะ การใช้ฮอร์โมนนะคะ ต้องปรึกษาแพทย์ อยู่ในการดูแลของแพทย์นะคะ การออกกำลังกายนอกจากจะทำให้เรามีกล้ามเนื้อดีแล้ว ยังช่วยให้หลอดเลือดต่างๆแข็งแรง เลือดไหลเวียน flow ดีมากขึ้นนะคะ ทำให้เลือดไหลเวียนไปเลี้ยงน้องสาว ไปเลี้ยงบริเวณนั้นได้ดีมากขึ้น แล้วก็ช่วยให้ระบบประสาทของเราทำงานดีขึ้น ระบบประสาทของเราแข็งแรง สองค่ะ ถ้าสาเหตุมันเกิดจากการขาดแร่ธาตุวิตามิน ก็มาดูแลเรื่องอาหารการกิน เพราะฉะนั้นกินอาหารให้ครบห้าหมู่ แล้วก็ขอเน้นนะคะ พวกวิตามินที่ละลายในไขมัน ก็คือวิตามิน A D E K ซึ่งวิตามินต่างๆเหล่านี้นะคะ ร่างกายของเราไม่สามารถสังเคราะห์เองได้นะคะ ต้องได้รับจากอาหาร ถ้ากินจากอาหารไม่เพียงพออาจจะเสริมเป็นผลิตภัณฑ์พวกวิตามินอาหารเสริมก็ได้ ซึ่งวิตามินต่างๆเหล่านี้นะคะ มันจะช่วยในการลดอาการผิวแห้ง ลดอาการแห้งอาการคันของน้องสาว แล้วก็อาจจะเสริมพวกวิตามินที่ช่วยกระตุ้นระบบประสาทเข้าไปด้วยนะคะ วิตามิน บี สอง บี หก บี สิบสอง แล้วก็เสริมตัวที่ช่วยในการเพิ่มน้ำหล่อลื่นในช่องคลอดนะคะ บางคนเนี่ยมีเพศสัมพันธ์แล้วรู้สึกเจ็บเนาะ ช่องคลอดแห้ง ช่องคลอดฝืดก็เลยไม่อยากมี ก็กินอาหารที่ช่วยในการเพิ่มฮอร์โมนเอสโตรเจน ซึ่งได้จากธรรมชาตินะคะ พวกไฟโตเอสโตรเจน ก็ได้จากน้ำมะพร้าว น้ำเต้าหู้ ถั่วเหลือง เมล็ดแฟก ลูกพรุน ถั่ว งา ข้าวสาลี โฮเกรน แล้วก็ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่นะคะ ก็จะเป็นแหล่งอาหารที่ช่วยในการเพิ่มฮอร์โมนเอสโตรเจน ที่ได้จากธรรมชาติค่ะ ช่วยให้น้องสาวของเรามีสุขภาพดี เพิ่มน้ำหล่อลื่นในช่องคลอด ช่วยให้ผิวพรรณของเราเปล่งปลั่งด้วยนะคะ และสามก็คือการขับสารพิษออกจากร่างกาย การขับสารพิษออกจากร่างกายเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะคะสาวๆ เพราะในทุกๆวันนะคะ ที่ร่างกายของเรามีขบวนการเผาผลาญเกิดขึ้นนะคะ มันก็เหมือนเครื่องยนต์นั่นแหละค่ะ มีการเผาไหม้ มันก็เกิดของเสียขึ้นมา ร่างกายเราก็เหมือนกันค่ะ มีการเผาผลาญทุกวันนะคะ ตลอดเวลา มันก็เกิดของเสียข้างในร่างกาย เพราะฉะนั้นเราจะต้องขับของเสียออกมาบ้างค่ะ วิธีการขับของเสียก็ง่ายๆเลยค่ะ หนึ่งนะคะ ออกกำลังกายเป็นประจำ ขับเหงื่อออกมาค่ะ ในเหงื่อก็จะช่วยขับเอาของเสียต่างๆที่ค้างอยู่ในร่างกายออกมาด้วย สองนะคะ ดื่มน้ำให้เพียงพอค่ะ อย่างน้อยวันละสองลิตร หรือถ้าจะให้ดีวันละสามลิตร การที่ร่างกายได้รับน้ำอย่างเพียงพอก็จะช่วยให้ขับของเสียออกมาได้ง่ายขึ้น ขับของเสียออกมาทางเหงื่อ ขับของเสียออกมาทางปัสสาวะอุจจาระ และสามนั่นก็คือการขับถ่ายเป็นประจำ พยายามฝึกร่างกายนะคะ ให้ขับถ่ายอุจจาระเป็นประจำในทุกๆวันค่ะ เพราะในอุจจาระจะมีของเสียค้างอยู่นะคะ ยิ่งอุจจาระค้างอยู่ในลำไส้นานเท่าไหร่ ลำไส้ก็จะยิ่งดูดกลับของเสียที่อยู่ในอุจจาระกลับเข้าไปในร่างกายมากขึ้นเท่านั้นค่ะ เพราะฉะนั้นพยายามฝึกร่างกาย ขับถ่ายเป็นประจำ กินอาหารที่มีกากใยสูงๆ ดื่มน้ำให้เพียงพอ ร่างกายจะได้ขับเอาของเสียออกมากับอุจจาระนะคะ ไม่ได้มีใครค่ะ คุณผู้ชายค่ะ เขาไม่ได้นอกใจคุณ เขาไม่ได้มีกิ๊ก ไม่ได้กั๊ก แต่เพียงแต่ว่ามันอาจจะมีความผิดปกติในร่างกาย หรือด้านจิตใจก็เลยทำให้เขาไร้อารมณ์ ไม่อยากจะขึ้นสังเวียน ไม่อยากจะขึ้นเตียงทำกิจกรรมนะคะ บ้านไหนรู้ตัวว่าเจอปัญหาแบบนี้อยู่รีบแก้ไขด่วนนะคะ อย่าทิ้งไว้นะคะ จากเรื่องเล็กๆอาจกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ค่ะ หรือถ้าใครมีปัญหาทัก inbox เข้ามาปรึกษากับแม่จ๋าได้นะคะ ขอทุกครอบครัวมีความสุขสุขภาพแข็งแรง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย